He's on ping, he's on ping. Just plant.
เอา
On ping, on ping.
You don't have to.
อุ้ย
Yeah, just go for it.
5 seconds left.
Free fire. Free fire.
โอ้โห
Free fire. Free fire.
เอ้ยได้อยู่
เปรอ
nice nice nice
เขาเองนี่แหละ
ล่วงสาม
Seriously don't
ไม่ให้เพื่อนมันนั่นอย่างงี้
Oh my.
เปิดไมค์ก่อนเลยครับ
Quick match.
คนไทยด้วย
No.
เอ้ยใช่เหรอ อ๋อฝั่งนู้นนะ
เจ้านี่มาเจ้านี่มา
How there is no map ban?
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแรกก็นึกว่าเสียงกับคนไทย
เขากำลังงงว่าไม่มี map ban เหรอ
Standard then.
ไม่มีไม่มี อันนี้ไม่มี
ಬಿಟ್ರೆ
กำลังถามกันเองอยู่ไม่มี map แบน
เขาถามกันเองไงพี่พี่ต้องเปิดไมค์อัดเขาแล้ว
Are you sure?
ಬಿಡು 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 ಬಿಡು.
Pakka, are you sure?
เราไปอินเดียแล้ววะ
นั่นน่ะสิ
Then ಆಡೋಣ ಒಂದು ಬೇಗ ಸಾಯೋಣ ಇಲ್ಲ ಬೇಗ ಮುಗ್ಸೋಣ. Throw ಮಾಡೋಣ, throw throw full.
Match loss. Oh damn, bro, this is good.
นายมีของครับ
What's up?
จะว่าไปนี่ฟิวนี่คือถ้าไม่ได้จับเลยนะเนี่ยเอาจริง
ฟิวอ่ะ
ใช่
Oh, standard
พี่ลงรถเปลี่ยนเหรอพี่ไม่ได้เล่นนาน
ಹ್ಞೂ ಮತ್ತೆ ನನ್ನ
อันนี้เปลี่ยนได้ซีซั่นก่อน
Oh, I also thought standard.
ไม่ได้เล่นนะดิ
It's not standard.
ไม่ได้เล่นไง
ไม่ได้เล่น
แล้วรู้ไหมว่าไอ้โล่ deploy อ่ะมันฟิวมันวางได้แล้วนะ
What is map even now? Look
เจาะโลกกับโอซาเฮ้ย combo ป่ะโอซาฟิวป่ะ
ಎಲ್ಲೋ stairs door ಹೋಗಿದೆ.
มาตี
ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ಇದೆ ಇದೆ.
10 seconds to insertion.
ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದೀನಿ ನಾನು.
5 seconds.
Sorry guys, we are getting. Hey, Legion man ಕಾಣ್ತಿದೆ ಈಗ.
Proceed to bomb's location and defuse it.
จะ combo พี่
ใช่ combo โอซาเนี่ยโอซาทะลุฟิวทะลุโอซาเนี่ย
ใช่ฟิวทะลุแต่ว่าโลกมันก็จะพังไปด้วยนั่นแหละ
ก็พัง
ธรรมดา
ตอนระเบิด
เออ
Same ಜಾಗ ಪೇ.
เดี๋ยวนะ
เอ้า
Spotted by scanner.
มีคนทำลายกล้องเหมือนจะปวด
ตรงไหนอ่ะไม่เห็นนะ
ไปแล้วพัง
What is that thing? Oh,
พึ่งจะพัง
เนี่ยพี่ตั๊ดแม่ผมฟิวอ่ะเนี่ย
Oh shit, Gemini cannot
ไอแว่นไอแว่นไอแว่น
thing. Rappel.
C4 มีห้องแอดมินว่ะห้องแอดมินตัวหนึ่ง
เฮ้ยโหมีคน
โดนไปหนึ่งโดนแล้วเจ็กอีกอันหนึ่งอุ้ยเอาเรื่อง
Someone there, bro, here.
เฮ้ยโอ้โหใต้ดินใต้ดินลงแฮชลงแฮชลงแฮชไปแฮชดรอป
Oh.
อุ้ยล่วงหนึ่งตรงนี้ว่ะ
มอสซี่ห้องแอดมินตัวหนึ่ง
ตรงกลางนี่หว่า
Shall I plant?
เนี่ยมันเหมือนพูดภาษาไทยเลย
เข้าก็เสี่ยงอยู่นี่เฮีย เข้าไม่เถอะ
I got a shotgun.
โอ้โหเหยียบเหยียบเหยียบปุ๊บเหยียบปั๊บอะรอบเนี้ย
Look at me, bro.
ಎಲ್ಲಿದ್ಯಾ ನೀನು?
I'm on me.
โอ้โหกล้อง
ลงลงลง
เพื่อน
Hey,
ลงสอง
Warden is near me.
Shotgun guy above. Baba.
Ooh, yo.
ಕಳ್ಸಿದ್ದೀನಿ.
มันไม่เข้ามาสิเพื่อน
bomb drop อยู่ไหนเถอะ
Nice.
He's on ping, he's on ping. Just plant.
เอา ping
On ping, on ping.
You don't have to.
อุ้ย
Yeah, just go for it.
5 seconds left.
Free fire. Free fire.
โอ้โห
Down to one
เอ้ยได้อยู่
เปรอ
Eliminated.
สเปรอ
nice nice nice
เขาเองนี่แหละ
ล่วงสาม
Seriously don't
ไม่ให้เพื่อนมันนั่นอย่างไง
อ๋อเพื่อนมีกำลังใจ
เออโอ้ยมีคนคุยเว้ยอะไรเงี้ย
Power ಕಳ್ಸಿನಿ power.
ตึงๆเลยตึงเลย
ใส่กล้องคูณสองคือปืนแม่งอย่างนิ่งเลยอะ
ผมอย่างดีเลยพี่ปืนทุกกระบอกที่ผมใส่
ಯಾವ್ದು series ಅದ್ ನೋಡ್ಬೇಕು.
ಯಾಕೋ ಮುಗ್ದಿಲ್ಲ ಅದು, ಅಷ್ಟು ಬೇಗ ಮುಗೀತು.
ಅದೆಲ್ಲ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಆಕ್ಚುಲಿ.
เออทัศนัยว่ะ
Latinos.
เจคเกิลอ่ะเอาสายเจคเกิลอ่ะ
ಮೂಲೆ.
Brown brown.
ห้องเปลี่ยนแต่เราก็ยังช่ำอยู่นะ
Locate a bomb.
เหมือนจะใต้ดินนะ
Yeah. อุ้ยโอ้
ไม่ว่ะที่เดิม
ห้องเดิมเหรอห้องเดิม
ห้องเดิมห้องเดิม
ಕೆಳಗಡೆನು.
ไม่ก็
ที่เดิมนะ
มันได้ยินเสียงจะได้ ว่าห้องใต้ดิน
Right left front ಎಲ್ಲ ಕಡೆ.
เกิดหลัง
มันก็ต้องเบส
ใต้ดิน
ต้องเบสใส่แล้วมาอัด
Rabbit.
ก็ต้องเบสไซด์อยู่แล้วดิ
ಅನ್ಸಿದೆ.
I like to move it, move it.
Oh, heavy.
อะไรกิมูกิมูว่ะ
Where is this, bro?
โอ้มิว
Insertion in 10 seconds.
ಎಲ್ಲ site.
เดี๋ยวมิวเดี๋ยววิวจิ้วไอ้นั่น
Insertion in 5
คือยังไม่ทำอะไรเลยจู่ๆก็แปะลงมาเสร็จโดน
A bomb must be located and defused.
I guess basement.
No,
ห้องเดิมนะ
I just checked.
No, upstairs, same, same, same.
ห้องเดิมห้องเดิมเพราะว่าอารุณีอยู่ข้างบน
แล้วกล้องมันอยู่ไหนพี่ไอ้ตรงข้างหลังไอ้ผมไม่รู้เลยว่ะ ตรงนู้นน่ะโอเคเจอละ
มันจะฟิวก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ผมจะฟิวก่อน ไม่
พันมีบีแคสใช่ไหมบีชาร์จใช่ไหม
มี
พันอยู่ฝั่งนู้นมา
นี่ก็
Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, Fuse.
You have located a bomb.
กูกำลังขึ้นมาเลย
ถ้าว่างๆมาทางพี่เลย นะ
I didn't know that.
ได้ได้เราไป
อ้อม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 มาลงตรงเนี้ยอ้อมอ้อมมาลงตรงเนี้ย
ได้
Oh, how should we go here, bro?
โหน มาแล้วก็ฟิวฟิวขอบบนแล้วก็ลงมาเจาะข้างล่าง
Spotted by scan. I don't know where the cam is.
สูง
There's that warden again.
แล้วก็ขึ้นหนีไปฟิวไปทางนู้นเลยทางนู้นหน้าต่างไม่ได้เปิด
Oh, shit.
โอเค
Hey, ಮಚ್ಚ, ಇಲ್ಲೊಂದು opening ಇದೆ. Thermite or something?
ಒಂಥರ shotgun.
โอ้โหยิงไม่ทัน
Don't have any.
Help Ash.
โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนมันเอาจังอะ
รอบนี้เลยไม่ได้ไถบ้านไง
ไม่มาถ่ายอะพี่
แตกนี่
แล้วอีกแล้วตัวเดิมเลย
อุ้ยลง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 ออกก่อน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 
เลคชั่นแรงนะพี่ซันนี้ระวังด้วย
I don't see any cam as well here.
I killed the one on stairs. Oh my god.
Yeah, I'll just get inside that. He was on his straight ahead.
โอ้โหไม่ตาย
Operator standing.
พอแต่ไม่มีนี่หว่าลอง
กระสุนหมดก่อน
ระวังพวกกับดักฟอส
15 seconds left.
Where is he?
ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ಪ್ರೋನ್ ಆಗಿದೆ ಅದು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ.
ซ้าย
ยอบหลัง
Oh my god.
ตายแล้ว
พี่ออฟตายแล้ว
ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ.
เอาไม่ใช่พี่ออฟเหรอมันเขียนเคซี่เหมือนกัน
ไม่ใช่
เฟซี่
วางเพื่อนวางเออโอเค
ไม่มี
Nah, not here.
ไม่อยู่หลังมันน่ะละ
ಹ್ಮ್.
ไม่วางด้วยโอเค
มันต้องเข้าหน้าต่างนั่นให้ได้อะหน้าต่างในตรงมุมแคบๆอ่ะ
ใช่จริงจะฟิวก่อนไงไม่เคยให้ผมได้ฟิวอ่ะ
อย่างน้อยมันก็
เมื่อกี้มันเปิดทิ้งไว้มันเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เองเลยเมื่อกี้
ไม่มันยิงเพื่อนเรายิง
ของพี่อ่ะของพี่ไอ้ที่มุมหลังจากให้น้องทันจบอะพี่ไม่ได้เปิดด้วยนะหน้าต่างข้างๆอะพี่ก็เลยมาเฝ้าหน้าต่างนั้นให้ท่านมาเปิดให้
ಮೇಲೆ ಏನೋ ಕಳ್ಸಿ.
เพื่อนมันยิงไงผมกำลังขึ้นเลย
มามามาเดี๋ยวพี่เปิดให้น้องทันฟิวเอง
จะไปเปิดทำไมล่ะ
ก็ฟิวได้ฟิวไปเลยไง
มันอยู่ชั้นไหนวะตรงนี้
เออว่ะ
ลงรถนั่นแหละ
นี่น่าจะฟิวได้แล้วมั้งเพราะชั้นสอง
ลงรถลงรถ
ลงรถ
ลงรถ
ใช่ลงรถลงรถใต้ดินเลย
Like ಮಾಡ್ಬಿಟ್ಟೆ ನಾನು
มันมิวเออ
ผม
ลองเอื้อไปหนังจีนใช่ไหม
มิวจิ
ಓ.
ಎಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ.
ಏನ್ ಮಾಡ್ತೀಯ?
โอ้โห นิ้วยันชั้นบนเลยเหรอ
Ding dong.
ไม่คลื่นมันมาถึงเฉยๆเนี่ยพี่ต้องไปส่งผมชั้นหนึ่งแล้วล่ะ
ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ನೋಡು ಮುಂದೆ ಹೋಗು.
Oh yeah, basement, bro.
เลชั่นอีกแล้วเลชั่นกูไม่ลองหน
โนนหนามยันวะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยไม่ลงหุ่นแต่ว่าถ้าโดนเหยียบนี่คือหนัก
โคตรแรงอะ
แรง
แรงอ่ะหมอบอกเลยว่าแรง
เออ
Side eye.
ของ
แค่มันไม่ลงหุ่นเฉย
My God, there's something on wall.
Why the hell am I
ระวังระวังตรงมุมนะมุมเลี้ยวอ่ะ
ๆอืม
ไปไปเลย
แล้วทันอยู่ไหนเนี่ย
ชั้นหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
โอ้โห
The rank increase ಆಗುತ್ತೆ.
ฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก็ได้นะ
Yeah, I don't think this
เข้ามาแล้ว
Can't hit the wall.
มาหาผมฝั่งนี้นะเดี๋ยวรอให้เอา
They closed all windows and all here.
เอาไม่เลย
Let's I'll
มา ไม่มี
Here, here, here. Place.
ไม่มีใคร
Excuse me, can I get it?
Yeah, you come here.
ทันอยู่นี่
Hey, ಏನ್ lag ಆಗ್ತದೆ.
ล้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหขึ้นมา ล้มมีคนล้มอยู่ข้างล่างซ้ำไม่ได้
เห็นอยู่
คิวคิวให้ตายไม่ทันใกล้ใกล้ใกล้แฮทเปิดอ่ะมันกำลังคานไปหาเพื่อนขึ้นมาแล้ว
โอ้โหไม่ตายขึ้นลำช้าไป
One here, one ping.
ขึ้นลำนะมันขึ้นไม่ทัน
อืมมัว
One friendly operator remaining.
Damn it, son.
มัวแต่จะลัดไอ้นะ
Oh,
เคยซี่ดูมัว แต่จะลัด
I don't know the place, bro. Don't.
okay, yeah.
Mute was injured.
แม่งกำลังยิงกับดักลิเชียนโอ้โหโทนแม่งเข้าสวมเลยเรียบร้อย
โอ้โหคมจัด
โอ้โหย
Friendlies have been eliminated.
โอ้โหโคตรเดือดว่ะ
Why can't I see that?
สองตัวมันคุมอยู่
अपना time आएगा.
Hmm.
เจอกันละ
ดีได้ไซส์หนึ่งตัวไหนดี
Bro.
ตัวนี้แล้วกันนะ
เราเกือบจะเมตาเลชั่นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มีต้าเลยอะ
ลองดูลองดู
แล้วก็ลูกซอง
ลูกซองด้วย
เอาลูกซองเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมลูกซองพี่มา
ಇನ್ನೊಂದು ಲಾಸ್ಟ್ ನಾ.
ลูกซองมันมี skin ด้วย
ซองมี skin ด้วยเหรอ
That's the end of the season.
ไม่มีด้วยเพียว
ลูกซอง
Oh yeah. Yeah.
ลูกซองต้นแบบนะ
Keep the bombs protected.
ปกติก็ไม่ค่อยได้หยิบอ่ะ
Time
อุ้ยแต่2.0ว่ะพี่อุ้ย
Late.
ของดี
มันเล่นไงวะเนี่ย
I feel very bad.
Okay.
ห้องนี้เล่นยังไง
Be advised, Op 4 has found a bomb.
เดี๋ยวนะ ลูกซองผมลูกสลักหรือเปล่าเนี่ย ลูกโดด ไม่บวก damage นะ
And here some drones.
งงไปหมดแล้วครับตอนนี้
10 seconds to insertion.
ಏನು ಸ್ಟೇರ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಹಿಂಗಾಗ್ಬಿಟ್ಟಿದೆ.
Bomb located by Op 4.
งงไปหมดแล้วครับตอนนี้
I didn't reinforce it. I don't know what to reinforce.
Reinforcing wall.
They're coming on the window. They're coming on the window.
เอ๊ะมันต้องเรียนตรงนี้ปะวะ อ๋อ เรียนแล้ว โอเค
I went upstairs.
ไอ้ตรงกลางเปิดไม่ชินเลยพี่ ปิดไว้ดีกว่า
Jose.
ดูยัดหน้ากูแน่นอน
ฟิวฟิวแล้ว
ಏನೋ ಆಯ್ತು ಲೇ.
Oh my GG goodness, where is this?
ಏನು ಅರ್ಥ ಆಗ್ತಿಲ್ಲ ನಂಗೆ.
มาไหมไม่มาวะรอใจจดใจจ่อครับ
ฝั่งขวา ฝั่งขวา ฝั่ง
บันไดบันไดมาบันไดมา
ฝั่งปิงซีอ่ะสองตัว
Spiral stairs.
โอ้โห มีฮิวไหมเนี่ย
Spiral stairs.
รถไถ
Oh my god.
Spiral stairs. Spiral stairs.
อุ้ยฟิวขึ้นมาอีกตัวนึงได้มาสอง
Spiral roof ಅಲ್ಲಿ ಒಬ್ಳು. ಎಷ್ಟು?
ไอตรงบันไดแหละเมื่อกี้ได้ฟิวเหลือฟิวตัวหนึ่ง
How does she know that I'm here? One is injured.
ಹುಷಾರು, full
โอ้
ಹತ್ರ ಹೋಗ್ಬೇಡ.
โอ้เขาเห็นไอ้นั่นเห็น มีโซนเห็น จบเลย
full ಹತ್ರ ಹೋದ್ರೆ ವ್ಯೂ ಇದೆ roof. Nice nice. ಅವಳೇ ಅವಳೇ ಇದ್ದಿದ್ದು.
เหลือฟิวเหลือฟิวระเบิดอยู่ที่ AKC
Hey!
Watch cams.
ขวาขวา ตรงนั้นนั่นแหละเอ้ย
โอ้ไม่ได้
ಇರು ಅಲ್ಲಿ.
ระยะนั้นไกลไป
Wait, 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 I know where is somewhere here.
รอฟิวฟิวฟิวเล่นโดรนเก่งมาก
B site ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾನೆ, ಬಿ ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾನೆ.
ไม่ได้โดนอ่ะ
มันใช้โดรนวิ่งแล้วก็เดินวิ่งแล้วก็เดินนี่ไงมันก็เลยเห็นพี่กำลังเข้าไปทาบตัวปลอมอยู่ไง
10 seconds left.
มันน่าจะเข้าไซละ
ไม่ระเบิดอยู่นี่
5 seconds to go.
A ಕಡೆ ಬರ್ತಿದ್ದಾನೆ ಅನ್ಕೋತೀನಿ.
อ๋อ มันดักระเบิดอยู่
ใช่ใช่
เนี่ยดักระเบิด
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม รีบรีบ
รีบรีบไม่ได้เวลาหมดแล้ว
ಡಬಲ್.
แอม
ಅಬ್ಬಾ! ಓ, ಇಲ್ಲಿ ಬಿತ್ತ ಒಂದು.
ลาบ้ามาแน่นอนตาหน้า
ใต้ดินนะ
มีไหมไม่ต้องมีไหม
Let's kill all the drones.
มาเดี๋ยวมิวให้มิวให้
ಕ್ಯಾವಾಡು.
เอ้ยตั้งสายฟ้า
ಕ್ಯಾವಾಡು.
ಯಾವುದು?
สายฟ้านี่ก็เราใต้ดินป่ะใช่ไหม
ಮ್ಯಾಪ್ ಗೊತ್ತಿರ್ಬೇಕಲ್ಲ.
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
ใต้ดิน
ใต้ดินก็ต้องสายฟ้าปิดแฮชดิ
แฮชบนนะ
ใครแล้วไม่มีสายฟ้าปิดไอ้นั่นอ๋อทันปิดกำแพงใช่ไหมเอ๋
ใช่
Round.
Secure the bombs.
ಏ ಕೋಯ ಕೋಯ ಯಾವಾಗಲೂ ಇದೆ.
ಕೊಯ ಕೊಯ ಇದೆಯೋ ಸಾಯಿಸೋದು.
ಸಾಯಿಸು ಸಾಯಿಸು ಫಸ್ಟ್ ಅದೇ ಮಾಡೋದು.
ಡ್ರೋನ್ ಹಿಡಿಯೋ, ಡ್ರೋನ್ ತೆಗಿಸು.
ปิดรูโดรนด้วย
แท็บนี่มันมีอันเดียวใช่ไหมตอนเนี้ยตรงเนี้ย
ಸ್ಟೇರ್ಸ್ ಮೇಲೆ ಜಾಸ್ತಿ ಕಾನ್ಸಂಟ್ರೇಟ್ ಮಾಡಿ. ಈ ಸ್ಪೈರಲ್.
อื
เฮ้ย
ม
ทันดูนี่
อืม
อันนี้นี่ดูที่ปิงพี่นี่
ಇನ್ನೊಂದು ಡ್ರೋನ್ ಬಂತು.
อยู่ไหนไม่รู้เลย
นี่นี่ปิงสองนี่ปิงสองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ಓ ವಿಜಿಲ್ ಇದಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಅನಿಮೇಷನ್ ತರ ಬಂದಿದೆ ಸೈಕೋ.
เดินเดินนี่
ಏನು
อ๋อเนี่ย
แล้วก็เดินไม่ผ่านด้วย
Has yet to locate a bomb.
โอเค
ಏನಲ್ಲಿ
ก็ตลกอ่ะ
ಅಲ್ಲಿ ಹ್ಯಾಚ್ ಅಂತ ನೋಡ್ತೀನಿ, ಹ್ಯಾಚ್ ಆಗಿಲ್ಲ nice.
Here bro.
เราใช้เปลืองๆครับ ธรรมดาเราไม่โลกไม่จำ
Main stairs ಅಲ್ಲೋ?
วางไม่ได้ซะด้วย
ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಮಚ್ಚ, ಏನೋ ಇದು ಹಿಂಗಾಗಿದೆ.
What is this?
โอ้ my
อะไรวะน่ะ
ಮಚ್ಚ ಅಲ್ಲೇ ಮೂರ್ ಜನ ಜೊತೆಗೆ
ไม่รู้ใครโวยวายโดนยิง
อย่าง
ಮೂರು ಜನ
อุ้ยลืม ปิดเหล็กตรงนี้
ಎಲ್ಲೋ ಸತ್ತಿದ್ದು ನೀನು.
People. I don't know, some stairs bro.
ಇಲ್ಲಿ ಲಾಬಿ, ಇಲ್ಲಿ ಡ್ರೋನ್.
ข้างบนไอ้ตรงนี้มา
ಇಲ್ಲಿ
หน้าโอเค
อืม
Op 4 found a bomb. You must defend it.
ยอฟสู้
เกือบตายบ้า
Somewhere here, bro. On ping 3. On ping 3. Three people are coming.
ปิงตรี
Ping 3 ping 4.
ปิง ปิงปิงสามหรือปิงสี่กันแน่เอง
Yeah, ping Ping 4, ping 4.
ปิงสี่สิเขาบอก
Careful, careful inside, yeah.
อุ้ยกิดล็อกกิดล็อกกิดล็อก
ಎಲ್ಲೋ ಸ್ಟೇರ್ಸ್ ಲೇ, ಇನ್ನು ಸ್ಟೇರ್ಸ್ ಓಕೆ.
ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ. Coming, coming on.
ಮಚ್ಚ ಸ್ಟೇರ್ಸ್ ಗೊತ್ತಾಗ್ತಿಲ್ಲ.
โอ้โหพีคยิง
อุ้ยอุ้ยบ้าน่ะ
Oh my god.
เข้ามาแล้ว เข้าเร็วเกิน อ๋อ มันเจาะตรงนี้เพราะว่าอยู่ เจาะเข้ามา
Op 4 bomb. You need to disable their defuser.
โอ้ มันเข้าทีเดียวปั๊มปั๊มปั๊มเลย
Attacks.
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งไหววะ เปลี่ยนใหม่น่าจะไหววะมั้งชั้นหนึ่งอ่ะเฮ้ยเพื่อนเอาว่ะ
ยิงเรียกด้วย แต่น่าจะไม่รอดนะมั้งเสียงกำลังลงบันไดมาอีกตัวนึง
โอ้โหหลัง
เข้ายิง wallbang ด้วย
What was
All friendlies were eliminated.
all that noise?
Mission failure.
Wallbang ด้วยวิ่งมายิงเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่ฝั่งนู้น
อืม
ไม่โดนฝั่งนี้โดน
มัน ตายไปก่อนมันยิงโดนก่อนป่ะ
First time
ไม่งั้นนี่ได้ล้มนั่นเนี่ยเมื่อกี้
น่าจะได้ลง
ಏನ್ ಆಪರೇಟರ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಬೋದು ಮ್ಯಾಪ್ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ.
เราต้องมีคนขึ้นไปข้างบนว่ะพี่ ไม่งั้นตุย เอ้ย เอ้า
ಜೊತೆಗೆಲ್ಲ ಬರ್ತಿದ್ದಾರೆ ಬೇರೆ.
เอ๊ะหรือมิวเหมือนเดิม
ต้องกลับ
ನೋಡು, ಇದ್ರದ್ದು ಲೋಗೋನು ಚೇಂಜ್ ಆಗಿಲ್ವಾ? ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ, ಆಗಿದೆ.
ಏ ಇಲ್ಲ.
-2 pixelated.
ಓ ನಿಂದು ಅದು change
Secure the area. Keep the bombs protected.
Settings. Help me.
Size.
There is drones.
Wall fortified!
I want drones. Okay.
Right ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕಿತ್ತು ಏನಿದೆ?
ಏ ಇಲ್ಲ drone.
Lag ಆಗ್ತಿದೆಯಾ?
ಇಲ್ಲ.
Bomb location compromised.
I don't see any drones here and there.
Plan accordingly.
เดี๋ยวไปปิดตรงนั้นเนี่ย
10 seconds remaining.
มีโดรนในไซต์อีกแล้ว
5 seconds left.
ಏನೋ ಮಾಡಿದಾರೆ ಮ್ಯಾಪ್ನ.
ไม่ทันบอกโดนมาทีนึง
ಎಷ್ಟು ಮಧ್ಯೆ ಮಧ್ಯೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ.
ปิดเลย
อืม ไม่รู้ไม่ทันนะมีคนเดียว
Why can't they just let it be? Make a new map or something. ಒಂದು ಆಪರೇಟರ್ಸ್
ต้องมีคนขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย
Homework ಮಾಡಿಲ್ಲ, homework copy.
เดี๋ยวไปกับเพื่อน
ಅದೇ.
พี่ขึ้นไปเหรอ่ะโอ้ข้างบนสองคนแล้วนะข้างบนสี่คนแล้วมีพี่อยู่ซ้ายคนเดียวไหม
อ๋อเหรอโอเคโอเคผมว่าตรงนี้เข้าได้ป่ะผมไม่
ಏ ಮಚ್ಚ ಮಚ್ಚ, he's on drone, he's on drone.
ಹೌದಾ? That is outside, no?
มีเลเซอร์ไหมพี่อยากติดเลเซอร์ว่ะ
Outside.
โอ้เขาจะเข้าประตูนี้กัน
Yeah, below me. Below four.
จะผมทั้งนั้นเหรอ
Below four.
มีโดรนเข้ามาช่องเนี้ย
Below four.
อุ้ยโอ้ยเห็นด้วยไงวะ
ಓ, ಇದಾನೆ ಇದಾನೆ. There's one there. Watch out, watch out.
โอ้โห
Castle ಎಲ್ಲೋ ಇದಾನೆ, ಹುಷಾರು.
อืม
ไปสอยตูดมันจะฝั่งนั้นดิ
ยากพี่
ಕೆಳಗೊಬ್ಬ ಇನ್ನೂ ಇದಾನೆ.
ಜಾಗದಲ್ಲಿ ನಿಂತ ಇದ್ದಾನೆ ಇದ್ದಾನೆ.
เซ็งไง
ಅಮ್ಮ, ಬಂದಪ್ಪ ಏನೋ.
เห็นได้ไงวะ
Oh, what the? ಏಯ್ ಮಚ್ಚ,
โอ้ยากแล้ว
that Finka boost.
Silent ಹಬ್ಬ.
โอ้โหล็อก
ผิดล็อก
ไปซ้ายซ้ายมีนะระวังด้วย
Op 4 is defusing a bomb.
อุ้ยโอ้โหโดนปาด
Friendly, last operator standing.
วิ่งตามรอยนี่มาเลยแหละทางเดิมเลย
Defuser located.
มีคนเล่นกล้องตลอดเวลาฝั่งเขาอ่ะ
Mission failed.
ได้ยินเสียงไหมปิดฟึบลงมา เนี่ยกลิ่นล็อกรู้แบบรู้แบบรู้อะ
บ้านะ
เนี่ยกลิ่นล็อกแบบรู้อะ
ಸ್ವಲ್ಪ ದೇಸಿ ಪವರ್.
ปิงก็ไม่ปิงนะแต่ว่าหัน
Rank increase ಆಗುತ್ತಾ?
ปึ๊บแล้วเคฟกำลังปิด
ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ.
Next time
ดีใจมาก แต่ว่าช่างมัน
I don't think so.
ಏ
MVP เฮ้ย7 kill ได้ไงเนี่ย
Pass bonus.
ดาวขึ้นเลย